ข้อที่ 2 วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม ผ่านไป 10 วิ เบนจากแนวเดิม 60 องศา โจทย์ต้องการหาความเร็วเชิงมุมคือเท่าไหร่ กอไก่จากสมการโอเมก้าเท่ากับเซตาหารด้วย t เท่ากับ2พายส่วนด้วย t แล้วก็เท่ากับ2พาย f โจทย์ข้อนี้ให้องศากับเวลามาก็ใช้สมการคู่นี้ ก็จับโอเมก้าเท่ากับเซตาหารด้วย t เซตาก็เท่าไหร่ 60 องศา เวลาคือเท่าไหร่ที่หมุนไป 10 วินาที ศูนย์ก็ตัดกัน แสดงว่าโอเมก้าข้อนี้เท่ากับ 6 เรเดียนต่อวินาที ขอไข่ ถ้ามีโอเมก้าเท่ากับ 6 เรเดียนต่อวินาที รัศมี 0.5 เมตร ความอัตราเร็วเชิงเส้นเป็นเท่าไหร่ จากความสัมพันธ์ v กับโอเมก้าก็จะได้เท่ากับ v เท่ากับโอเมก้าคูณกับ r โอเมก้าข้อนี้ก็คือ 6 เรเดียนต่อวินาที รัศมี 0.5 คูณกันได้ 3 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที